สวัสดีครับผม สวัสดีค่ะ อยู่กับ Gatzaเป็นชิปเปอร์ เย้ วันนี้ก็เป็นวันพุธค่ะ แล้ววันพุธจะเป็นของใคร วันพุธเป็นของใคร เป็นของน้ำหนึ่งเนยนั่นเอง เป็นวันพุธของน้ำหนึ่งเนยค่ะ วันพุธที่แสนสดใสของเรากลับมาแล้ว และเราก็ เมื่อคลิปที่แล้วนะคะ พุธที่แล้วเราบอกทุกคนไปว่า มันมีถึง EP 2 หรือเปล่า แต่เราอะไปดู เขาเรียกว่าคำอธิบายใต้คลิปของ EP 2 มา แล้วเขาก็เขียนว่าคลิปเนี้ยคือ EP 3 ดังนั้นเราก็เลยจะมาดู EP 3 ก่อน แล้วก็เดี๋ยวพุธหน้าเราค่อยไปดู TikTok by น้ำหนึ่งเนยกัน โอเคปะ ไม่ใช่ น้ำหนึ่งเนย by TikTok <laughs> ฟิลนี้ แต่วันนี้เราจะมาดู น้ำหนึ่งเนยมันดีกว่าที่คิดนะคะ เขาบอกว่ามันเป็น EP 3 ดังนั้นเราก็จะดูต่อ โอเคปะ โอเคไหมทุกคน โอเคเนาะ <laughs> อย่าลืมคำเตือนของการเป็นชิปเปอร์ คืออะไรคะ คืออะไร ก็ไปอ่านเอานะคะ ก็อ่านเอาเอง ก็อยู่ในขอบเขตนั่นแหละค่ะ ก็จิ้นพอเหมาะพอควร เอาพอน่ารักก็พอเนาะ กรุบกรีบ ถ้าพร้อมแล้ว พร้อมยัง พร้อมจะไปเป็นชิปเปอร์ยัง ถ้าพร้อมแล้วก็ let's go
แล้วแต่คนมาฆ่าก็ตัดเลย
เมื่อกี้เหมือนโดนเลย
มันดีกว่าที่คิด มันดีต่อหัวใจ
เหมือนโดนแบบเหมือนโดนอะ
เพราะเธอเลยใช่ไหม
ไม่เหมือนแบบ แก สมองไหลยัง สมองไหลไปยัง เมื่อกี้เหมือนไม่ได้แบบ ไม่ใช่แบบอากาศอะ ไม่ใช่แค่แบบ แต่เหมือนของเนย กับน้ำหนึ่งคือแบบเหมือนโดนจริง แล้วคนอื่นเป็นแบบ นี่เงี้ยค่ะ โอ้ย สมองไหลไม่ไหว
ใจเลยปั่นป่วนเคยปิดมันเอาไว้ไม่มีใคร สุดท้ายใจก็รวนยิ้มเธอคอยมาป่วน
เราจะติดลิขสิทธิ์ไหมใดๆเพลงนี้
ฉันต้องรัก เพียงแค่เธอเพียงคนเดียว
ทุกคนคะถ้าคลิปที่ผ่านๆมา คลิปตรงไหนที่เสียงมัน คลิปตรงไหนที่เสียงมันขาดหายไปอ่ะ คือมันติดลิขสิทธิ์นะคะทุกคน <laughs> ต้องขออภัยด้วย จริง เพราะเราก็ไม่สามารถจะไปซื้อลิขสิทธิ์มาได้จริงๆ
แล้วต้องมีคนทำอะไร
อ๋อ
อยู่ห่างไกลกันรู้สึกอะไรร้องไห้เลยร้องไห้เลยร้องไห้
อ๋อเหรอ อ๋อ คิดถึงเขาจนต้องร้องไห้เลยเหรอ เหรอ อ๋อ อ๋อเหรอ
ใส่ด้วยกันใส่ด้วยกัน
ใส่ด้วยกัน
ตอนนั้นอยากใช้ชีวิตลำพัง
เก่งไม่ไหวลูก
ไม่ต้องฟังไม่ต้องห่วงไม่ต้องแค่อะไรชีวิตสบายไม่มีใครก็
มือก็มา ไม่มีอะไรขั้นกลางเราได้นะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้นั่งข้างกัน มือก็สามารถไปได้ แล้วทำไมไม่นั่งข้างกันให้มันจบๆไป
ไม่ไป I don't cry ไม่มีใครก็ต้องไม่ รักไม่ต้องจิไม่ต้องจะไม่ต้องมีนะคะ
เออ เออใจเย็นใจเย็น
จากวันนี้ได้รู้จักความรักก็เพราะเธอ
เนี่ยเห็นไหม เขาก็ดึงมาเพื่อที่จะให้มานั่งข้างกันอยู่ดีนะคะอย่าไปแทรกกลางเขาเลยนะคะ
แต่มองหาเธอ
ไม่เจอกันตรง
นี้
นี้
ที่ที่มีแค่ฉันนั้นรอเธอมีอยู่จริง
แต่ฉันนั้น รออ๋อ กินน้ำขวดเดียวกัน ชาบ้าแกปกติเออเพื่อนกันกินน้ำขวดเดียวกันก็ได้
ตรงนั้นใช่ไหม
เนอะ
ฉันเชื่อสักวัน
แต่ว่าเราเป็นอะไร
ที่เรานั้น
เราเป็นชิปเปอร์ไง
กัน
เออ
มันดีกว่าที่คิด
คิด
มันดีต่อหัวใจ เพราะเธอเลยใช่ไหม หัวใจเลยปั่นป่วน
เออ
เคยปิดมันเอาไว้ไม่มีใคร
กินแล้วน้ำหนึ่งกินแล้วแล้วก็ยื่นให้เนยกินน้ำต่อ
สุดท้ายใจก็รวน ยังเธอคอยมาปวด
ก็คือกินน้ำต่อกัน
จนต้องรักเพียงแค่เธอเพียงคนเดียว
เนี่ยเห็นไหม คืออย่าไปแทรกกลางระหว่างเขาเลยแก แกจะรู้สึกแบบเออนั่งข้างกันเลยแหมไปนั่งข้างกันเลยแหมอย่างเงี้ย เออ ใส่เสื้อสีดำเหมือนกันด้วยอ่ะ นัดกันมาหรือเปล่านัดกันมาหรือเปล่า
แมวก็ควร แมวก็ควร
อ๋อสีดำทั้งพ่อแม่ลูกเลย
มีคนห่วงใยให้คอยคิดถึงเพิ่งจะรู้ว่ามันช่างดีแบบนี้
เนี่ย เห็นไหม
Oh baby I love you คำนี้เพิ่งเข้าใจ
ก็ ห่างไกลกันแค่ ไหนก็ไม่อาจจะห้าม เราได้หรอกนะอย่างเงี้ย
ถ้ารู้แบบนี้คงจะรักนานแล้วคู่กันไม่คลาไม่ต้องเหงาตายเพิ่งรู้ว่าหัวใจต้องการแค่เพียงเธอมันดีกว่าที่คิด
เออไม่มานั่งข้างกันให้มันจบจบ
มันดีต่อหัวใจ
ใช่
เพราะเธอเลยใช่ไหม หัวใจเลยปั่นป่วน เคยปิดมันเอาไว้
โอ้ยอะมันเหมือนโดนจริงๆนะ
ไม่มีใคร สุดท้ายใจก็รู้ ยังเธอคอยมาปวนจนต้องรักเพียงแค่เธอดีกว่าที่คิ
เนี่ยมันเหมือนโดนจริงๆนะแล้วแบบพ่อน้ำหนึ่งเขาแบบ
ด มันดีต่อหัวใจ เพราะเธอเลยใช่ไหม
กลับด้วยอะ
หัวใจเลยปั่นป่วน
มันต้องเฉียดกันบ้างเหรอวะ
เคยปิดมันเอาไว้ไม่มีใคร
อ๋อน่ารัก
สุดท้ายใจก็รวนยังเธอคอยมาป่วนจนต้องรักเพียงแค่เธอ
นึกว่า นึกว่า VTR ก่อนงานแต่ง
เพียงคนเดียว
ก็รู้ อ๋อโอเคจบแล้วจบเลยจบข่าว ยังไงนะ ยังไงนะ ฮะ ฮะ ก็เป็นวันพุธที่แสนสดใสแล้วก็เป็นพุธที่มาแบบกรุบกริบ ก็ทำไงอ่ะ ก็เขาบอกว่าอันนี้คือ EP 3 อ่ะ ก็มันดีกว่าที่คิดนั่นแหละค่ะ ประมาณนั้นนะเนาะ นะเนาะเนาะ ก็เป็นว่าเราได้เดินทาง มากับคู่นี้มาสักพักหนึ่งแล้วเนาะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกๆคนเลยที่ติดตามคู่นี้แล้วก็ มีแบบ reaction กับเรามาตลอดนะคะ คอมเมนต์ แล้วก็มีแบบแปะลิงก์มาให้นะคะ ก็เดี๋ยวพุธหน้าเราจะไปเจอกันที่ TikTok นะคะ เราจะไป สไลด์ไทม์ไลน์ในแท็กน้ำหนึ่งเนยด้วยกัน เนาะ โอเคป่ะ แต่สำหรับวันนี้ แค่นี้ ขอให้วันเป็นวันพุธที่แสนสดใสของทุกๆคนนะคะ ก็ เจอกันใหม่พุธหน้า อย่าเพิ่งคิดถึงกันกา จริง เรารู้ว่าพวกแกคิดถึงเรา แต่ใจเย็นๆ เราเข้าใจ คิวเราก็เยอะมากเลยกา เราเข้าใจนะ อะไรวะเนี่ย ทุกคนคงแบบว่า เป็นไรอ่ะ ใครรอแก ไม่มี ใครมารอแก รอแกทำไม เอาเป็นว่าเราเจอกันใหม่พุธหน้านะคะ ก็สำหรับพุธนี้เนี่ย เราได้เดินทาง กับครอบครัวนี้มาครบ 3 EP แล้วนะคะ เป็นครอบครัวที่อบอุ่น แล้วก็ น่ารักสดใส และยังคงเป็นคู่ที่เรายังมองเห็นถึงความน่ารักอยู่เสมอ ทุกๆครั้งที่เราดูไม่ว่าจะเป็นคลิปไหนก็ตามนะ แล้วก็สปอยนิดนึงว่าใน TikTok เราอ่ะ ก็มีฟีดของน้ำหนึ่งเนยอยู่บ้างเล็กน้อย เพราะว่าก็ไม่อยากดูเยอะ เดี๋ยวไม่มีอะไรมาดูกับทุกคนไง ใช่ไหม ก็ขอความกรุณาจาก Creative Content ของ TikTok นะคะ สร้างคลิปออกมาเยอะๆเลย <laughs> เดี๋ยวเราจะตามไปดูนะคะ สำหรับใครที่ อย่างเจ้าของช่องที่เราเอาคลิปมา react นะคะ เราก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่สร้างคอนเทนต์ดีๆ ที่ทำให้เราได้มาชื่นชมกันสำหรับความสัมพันธ์ของคู่นี้ แล้วเจอกันใหม่พุธหน้าค่ะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ Gatza ด้วย วันนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบาย ชุย